อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ โอ้ยคุณหมออยากกินหมูกระทะ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
โย่วันนี้คุณหมอจะพาทุกคนไปกินร้านหมูกระทะของพี่ Bie The Ska บอกได้เลยว่าร้านนี้หมูนั้นนุ่มนะละลายในปากน้ำจิ้มนะครับเป็นสูตรของพี่บี้เองนะครับและในวันนี้คุณหมอมีเซอร์ไพรส์ที่มีครั้งแรกที่คุณหมอตั้งใจจะให้กับร้านพี่บี้หมูกระทะนะครับงานนี้พี่บี้รับรองตกใจแบบสุดๆเปิดเลยครับเฮ้ย เยอะนี่นะครับคุณหมอสุนินก็มานะครับมาเปิดร้านพี่บี้หมูกระทะนะครับลองกลับหลังหันไปดูนะครับจะเห็นเลยร้านอยู่ตรงนู้นนะครับหมูกระทะ ตอนแรกผมก็บอกพี่บี้ว่าพี่บี้มันเป็นกลางวันนะคนไข้เต็มคลินิกเลยแล้วคุณหมอสุนินจะมายังไงมันบอกว่าถ้ามึงไม่มานะกูเลิกคบกูบอกแล้วกูมาแล้วมึงให้อะไรกูพี่บี้ก็บอกว่าไอ้ลัมโบกินี่สีทองคันนี้เนี่ยครับพี่บี้เนี่ยยกให้คุณหมอสุนินให้เอาคุณหมอสุนินเอากลับไปเลยถ้าคุณหมอสุนินมากับมาดามในงานนะครับแน่ใจเหรอมึงจะยกลัมโบให้กูกูบอกกูเอานะพี่บี้เอากุญแจมาเลยเยอะ วันนี้ วันเกิดพี่ไม่ใช่มันเปิดร้านอาหารหมูกระทะ หลังจากนี้ก็จะมากินที่นี่ทุกวันเลยไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องจ่ายเงินมีที่กินเหล้าแล้ว หมูกระทะหมูกระทะหมูกระทะ นี่นะเกิดมายังไม่เคยเห็นหม้อหมูกระทะที่ใหญ่ขนาดนี้ใหญ่เท่าควายเลยนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับพี่บี้ไม่รู้ซื้อมาจากไหนเดี๋ยวขอชุดหนึ่งกลับบ้านนะครับ
ได้โอเคเดี๋ยววันนี้ปอนนะ
เดี๋ยววันนี้จะป้อนเหรอ
วันนี้มาที่ร้าน
โอเค ร้านพี่ Bie The Ska พี่บี้มันโม้กับผมมาเป็นเดือนแล้วมันตื่นเต้นโคตรตื่นเต้นเลย คนหาเลยว่ามันเปิดร้านหมูกระทะแล้วตื่นเต้นใครๆเขาก็เปิดกัน ถ้าเป็นหมอสุนินหมอสุนินเปิดร้านระดับมิชลินสตาร์
โอเคอยากกินอะไรอีก
อร่อยนะ
อร่อยไหม
หมูเขานุ่มมากแล้วก็น้ำจิ้มเขาแซ่บมากมันสะใจเลย
จริงเหรอ
พี่
ลองอีกน้ำจิ้มด้วย
ไม่กระจอกว่ะ พี่
ซุปเว
คือ ผมนึกว่ามันจะธรรมดานะสำหรับพี่บี้นะแต่พี่บี้ทำได้คือพี่บี้โอเคเลยพี่บี้ทำหมูกระทะเป็นอ่ะตอนเนี้ยคราวนี้ที่บ้านผมอยากจะปิ้งหมูกระทะถ้าผมไม่มีเวลามาที่นี่นะ
ก็อร่อยนะ
พี่บี้มาทำให้หน่อย
สั่งที่บ้านได้นะคะ
เฮ้ยสั่งมาที่บ้านได้ป่ะถามดิ
ได้ ก็ได้
ไอ้เนี่ยพี่บี้มีธงด้วย มันจะเปิดประเทศหมูกระทะหรือไงวะนี่นะครับประเทศหมูกระทะของ Bie The Ska นะ ไม่ใหญ่เลย
เออ อยากกิน
ลำลำลำแป๊ะแป๊ะอร่อยแป๊ะแป๊ะ ร้อนนะร้อนนะร้อนร้อน
ร้อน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  อร่อยไหม
ร้านพี่บี้นะร้านหมูกระทะนะเขาบอกว่าถ้าอยากจะกินน้ำจิ้มเด็ดๆต้องทำไงป่ะเอาซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหมูเนี่ยมารวมกันเลย
โอเคชิมนะชิมดูเลย
รวมเสร็จนะจิ้ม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  เมื่อวานเพิ่งหายจากอาหารเป็นพิษนะ วันนี้จะเป็นอีกรอบบ่ายไม่รู้เลย เยี่ยวทุกคนนะครับถ้าวันนี้คุณเริ่มหัวล้านนะครับเริ่มผมบางนะครับคุณไม่ต้องไปไหนคนมาเลยติดต่อมาเลยที่ LINE ID @Superdoc สั่งซื้อแชมพูของ Superdoc ของคุณหมอสุนิลผมที่มันจะค่อยๆหนาขึ้นเพราะอะไรแชมพูวันนี้มันมีพริกแดงและมีสารเปปไทด์โอ้ยมีสารสารพัดไปถามเอาเองที่ LINE ID @Superdoc
นะว่าน้ำจิ้มเนี่ยเป็นสูตรเด็ดเพราะไป
ซื้อมา
ขโมยมา
ซื้อมาตลาดนัดน้ำจิ้มถุงละ120
ที่รู้มาคือไปขโมยมาจากตีน้อยนะ ส่งลูกน้องไปฝึกงานตีน้อย
พี่ตี เดี๋ยวคบกันนานยังไงคู่นี้ ไม่ใช่งานแต่งไงบ้า
ร้านเรานี่เรียกว่าเด็ดตรงหมูหรือว่าตรงน้ำจิ้มพี่ จริงๆเด็ดทั้งคู่เลยคือน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มคือถือว่าชอบมากๆนะครับชอบมากๆจริงๆก็ให้น้องๆได้กินนะครับให้คุณใหม่ได้ลองกินทุกคนได้ลองกินรู้สึกว่าเฮ้ยมันดี จริงๆเราอยากที่จะนำเสนอสิ่งนี้ให้ทุกคนได้กินหมูกระทะที่มีคุณภาพอร่อยน้ำจิ้มเด็ดนะครับอยากให้มาเป็น community สังสรรค์กับเพื่อนๆนะฮะ ครอบครัวผมถือว่าที่นี่ก็อยากที่จะรองรับตรงนี้เพื่อความสุขความสนุกดัง สโลแกนของเรานะครับ
ครับ
หลังจากที่เมื่อกี้ผมได้ชิม
พี่จีมาแล้ว
หมูกระทะมาแล้ว
ครับ
ผมมีอะไรที่เป็นรางวัลพิเศษมาให้พี่
เฮ้ย
เอามาดูเลย
เฮ้ย
เปิดหน่อยเปิดหน่อยต้องเปิดต้องเปิดต้องเปิด
เปิดนะครับต้องเปิด
ต้องติดอ่ะเปิดได้เลยเปิดได้เลย
โอเค เดี๋ยวขอกรีดนะครับ ต้องเปิดนะครับ
ต้องเปิดนะครับเปิดนะครับ
ได้แล้วได้ไหมโอเค
โอเคเปิดเลยครับ
เฮ้ย อะไรนี่ครับ
แล้วก็เปิดดีครับ
เฮ้ย
อันนี้ เป็นรายการของผมเอง
ฮะ
ยิ่งกว่ามิชลินสตาร์
เฮ้ยนี่คุณทำ นี่วงการมิชลินสตาร์ 2022-23 นี่ต้องสะเทือนเลยนะ
ต้องสะเทือนเลยครับเพราะว่าลองอ่านดูว่าพี่บี้ได้อะไร
เฮ้ย นี่ คุณให้ใบเซอร์ผม
ใช่ครับเพราะผมรอผมชิมก่อนว่ามันควรได้ไหม ผมเตรียมมา3อัน3ดาว4ดาว5ดาว
เป็นไงฮะ
ผมให้พี่5ดาวเลย
เฮ้ย
เป็นหมูกระทะ5ดาวระดับแรกของประเทศไทย
เฮ้ย นี่ผมได้ Superdoc Star
Superdoc Star อันดับแรกของประเทศไทยหมูกระทะเจ้าแรกแล้วนะครับยังไม่มีใครมี
โอ้ขอบคุณมากครับ เป็นรางวัลแรกของร้านเลยนะ
รางวัลแรกเลยครับวันแรกเลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากเลยไม่ได้เฮ้ยสุดยอดมากเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ยโคตรเจ๋งขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห
แม่ละเจ้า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 เชฟเป้พี่สาวมารุม
แต่ผมมีฟันตรงนั้นหล่อซี่หนึ่ง
ตรงไหน
ผมไม่รู้จะเอาผมวิเศษ
เอาผมพิเศษอุดเหรอ
เออดีไหม
ไม่เอาปูนอุดก็ได้
อ๋อผมวิเศษ
พอปูนปั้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 นแล้วก็อุดได้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผมสีเขียวอ่ะ
อ๋อเออรักธรรมชาติครับ
เอารักธรรมชาติเอาเป็นคนรักธรรมชาติปลูกต้นไม้ปลูกอะไรอย่างนี้
ครับ ไม่ปลูกครับ
เอาไม่ปลูกเลย
รักอย่างเดียว
แต่รักอย่างเดียวอย่างอื่นรักไหม
ก็รักทีมงาน
เอารักที่รักแม่
รักหมอด้วยรัก
รักหมอด้วยโอ้ยอย่างเงี้ยน่ารักเฮ้